เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ปวด หัวเข่านี่ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบาก13 ปีได้
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้สุดคุ้มเลยนะนี้ค่ะ
ครับผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
อ๋อ
มาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ 5,000 6,000 8,000 อะไรที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืมค่ะ
เจอดีบูนเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะ
<laughs> มั่นใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ครับ ให้คะแนนเต็ม100ไปเลย
สุดยอดมาก
พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ
คือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
นอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดินเราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะ แล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
ค่ะ ลุกนะคะจะ
ขามันจะพับไป ขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้
พับ ค่ะ อ๋อคือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่
อ๋อ
มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะเวลาไปเข้าห้องน้ำต้องเขย่งข้าง
อ๋อ ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหม่อืม
ใช มันทิ่ม ขาข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันทีเพราะเหมือน
มันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานดีบูนแล้วคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะใช่ พี่เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
ค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ย
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยใช่
ลุกได้เลย อ๋อ ลุกได้เลยแล้วเดินเต็มเท้าเดิน ตอนนี้เดินได้คล่องขึ้นนะคะ
เดินได้เลย ใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อ
ทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
ค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อค่ะเดินลองเดินไวๆหรือมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะลองเดิน นี่ค่ะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่อง
ค่ะใช่
กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะก่อนที่หลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี่ทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะเดินลำบาก มันเสียวมันมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ย13 ปีได้ ประมาณ
13 ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ขนาดเราฉันแค่10 ซองเนี่ย
ค่ะ จากที่ว่าอาการปวดหนักนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยคือปวด 100% เลย ฉันไปเพียงแค่
ใช่
10 ซองนะคะ หลวงพ่อนะคะ สุขภาพดีขึ้น 50% แล้วนะคะ เรียกได้ว่าประทับใจ
ก็สุข อาตมาก็ขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยมต้อง5 ซองนี้ก็รู้แล้วโยม
เข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยปวดประมาณ2
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อมก็ดีบูนนี่ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โฮ
คือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ
ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ ตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวดมันก็เริ่มบวมทำยังไงดีเนาะเขาก็แนะนำให้ผ่าให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนประทับใจที่ว่าเขาดีจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว จะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะดีอะเหมือนกับเราอะได้เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ คุณแม่มีอาการปวดกี่ปีแล้วคะ
มีมา8 ปีแล้วล่ะคุณลูก
8 ปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากอะค่ะ
อา
อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้าง
ใช่
นอกจากเข่ากุ๊บกั๊บแล้ว
มันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะ
อ๋อแสบร้อนด้วย
ของแม่
ค่ะคุณแม่คะ
อาแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ขึ้นมา สลักเพชรอะ
อ๋อค่ะ
เออ นั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับๆตื่นๆใช่
อืมค่ะ คือมันทรมาน มันเจ็บ มันแสบ มันร้อนเนาะ แล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ก็ เนี่ยเว ลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุกเออ
ค่ะค่ะ
เออพยุงๆเออพอเราลุกได้ไป
อืม ค่ะ
สักพักหนึ่งเออก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับๆเนาะ
อืมค่ะ อ๋อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ของน้องปุ๊กนี่แหละเอ
ค่ะ <chuckles> แล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับบุ๊กล่ะคะ
อ ก็อยากลองดูอะลูกเพราะว่าทรมานมากไงเป็นทรมานมากอืม
ค่ะ ทรมานมากค่ะ อืมเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้า
ค่ะ ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น
ใช่
บุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ก็เลยมั่นใจ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะ คุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไรคะ
ซองที่3ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่ 3 นะ มันหมายถึงว่า
ค่ะ
1 กล่องมันมี 5 ซองนะคะ แต่คุณแม่ทานเพียงแค่
ใช่ๆ
3 เกาะ 3 ซองนะคะก็ดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
อาแล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อ หายปวด
หายปวด
แต่ว่ามันดีขึ้นนะคะ ที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ดีขึ้นมากเลยล่ะ
อ๋อ ดีขึ้นมากค่ะ <chuckles> แล้วอาการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
เออ ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนเนี้ยนะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
ลองงอไหนลองให้คุณแม่ลองงอได้นะคะ
นี่ไง เนี่ย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
อา โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างงี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยก ต้องช่วยอ๋อ
เออ <chuckles> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สัก 3หรือ4ครั้งน่ะค่ะถึง
อ๋อ ค่ะ
จะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
สบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่นะคะ ลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลย
ค่ะ ลุกได้อย่างรวดเร็วเลยตอนนี้ค่ะ
โอ้โห นี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
จากที่เมื่อก่อนเอี้ยวตัว
ค่ะ ใช
กว่าจะลุก่ได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหมคะ
เออหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละ <chuckles> ค่ะ
อ๋อหน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้ำเนี่ย
อือฮึ
ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะ
ลุกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลุกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ลุกยาก ค่ะ อืม ค่ะ แต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลุกได้เลย
ค่ะ โอ้ยลุกได้เลยตอนนี้
การันตีว่าตัวนี้ดีจริง
ดีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสำหรับดิฉันกินนะคะ
ค่ะ
100% เลยค่ะ
อ๋อดีมากๆเลย
ถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเข่าแล้วก็ดังกึบกับ
ค่ะ
แล้วก็เส้นใต้ขาพับอ่ะ
ค่ะ
มันจะแข็งแล้วมันก็จะตึง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอเชิญเลยนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญเอาไปทาน
ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะ ดีบูนช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ เคสนะคะ ออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กจะมาตอกย้ำนะคะ ว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะ ได้ของแท้แน่นอน และบุ๊กก็เป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่ด้วย แล้วตัวบุ๊กนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทย สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะ ลองถูกที่เดียวเลยนะคะ ดีบูนช่วยได้เป็นอย่าง